สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องพี่น้อย มาหันบ้านนาสนูพี่น้อยจะกินบ้านจะกินก้อยกุ้งกะละมาพี่น้อง
ถือกินตามหมักตัวแห้
พี่น้อง
สาวจอยมาเล็ดน้ำปลาลุงหมด
ตำหัวขาใส่ ตำหัวขากับ ตัวแห่พี่น้อง โอ้ยเอามาแปะมามันดำคือแกเอาเนื้อนะเว้ย
บ่ฮู้ เฮ็ดกินหยัง
ตำหัวพี่น้องกับก้อยกุ้งเนาะ
แม่ไปเอามากอกแม่อยู่ตู้เย็นน่ะ
สาวจอยเก็บมาอีกได้แหละ
อยู่เพื่อนผู้มันไกลเพื่อนหยาผู้
อยู่เพื่อนเธอคนน้อย
แล้วเพื่อนไม่เสียวรถเพื่อนหยาไม่เสียวไป
ไปเลยเขาหาจะไปเงินเขาเสีย
หญ้าไม่เสี่ยวอีไส
อยู่ตู้เย็น
โอ้ย
ตู้เย็น
ไปเชิญเลยท่าน
ไม่เสียวเพื่อนหยาให้เขาได้ชาวจ่อยเอ้ย
เก็บกินกันลง
กินขนมเด้
ตำเมียง
โอ้ยขนมมกนี่
ตำเมียงตำเมียง
กินมกเด้
มากินแล้วว่าหมูมัวนะว่าเสียให้สิกิน อ่ะ ขอโทษด้วยพี่น้อง
มกเด้
เดี๋ยวเลยสวัสดีปะลุงเอ้ย
สวัสดีป้าลุงลูกหลาน น้องอึ้ง
เอิง
เคยเห็นแม่บ้านละลายนะ
สบายดี
มาแล้วสิคือว่า
ได้
ทำไปไปมาเที่ยวประกาศ
น้องอึ้ง
ตาม
มาเฮ้ย
ตามผักเข้า
ตำเมียงปะลุงซีมึงดูสาวจอยแซ่บอยู่
แซ่บๆพี่น้อง
สิเบิดละพี่น้องเอ้ย
ที่มึงดู
เท่าจ่อยก็ได้คนนี้บักแปะเพิ่นหันไปเก็บมา
ปะหัวตำเมียงเนาะเออ
บัดนี้มาอะไรเก็บออกเปะมาเด้อ
ลักษณะก็สิเก็บมาพี่น้อง
ค่ะบ่ต้องเนี่ยมันกินกับแซ่บบ่มี
เออเฮ้ยเฮ้ยครบลูกสาวกูเด้อ เอาพี่น้องขอโทษนะ
แซ่บบ่
เนาะ
ซีมก่อนซีมก่อน ไปซีม
อ้าว มาตำเบอร์สามกล่องบ่
น้องอึ้ง
นี่ซีมก่อนเร็ว
คือเก่งแต่ว่า
ที่โต๊ะแค่ว่าที่ว่าอันนี้โอ้
แซ่บไหม
เนี่ยเก็บเบิดบ่นะบ่ตรงนี้
แซ่บไหม
บ่มันมีสัญญาณบ่
บ่มีบ่มี เฮาก็ยังสนได้ลงไปโหลดได้
แล้วก็กุ้งนะเป็นนักก็
อยู่กินดัง ก้อยกุ้ง
ก้อยกระปูนำได้เตือนหนึ่ง
เนาะ
โอ๊ยมันเกาะคือแข็งเลยวะ
จำมาหุงบ่เดี๋ยวนี้
มาตั้งน้ำหุงมาให้ไร
เนี่ยแต่ผมอ่ะเอ้ย
เอาครบนั้นมาเอาขึ้นเนาะแห้งแท้
เอาเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
จะไปทนมือเฮ็ด
คันอยู่นานบ่มีนะบ่มีนะ
มันมีนวลเนาะมีแต่กระอาบมันมันสิสุกอยู่บ่
แต่แล้ว
จะเจอมันโดดขีบนี่
ป้าลุง
เออเออ
จักเด้ จักเด้
ขีดเดียวสัญญาณ โอ้ย
ไหนดำ
สบายดีป้าลุง
เอิ้ง เอิ้ง
เออ สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
เออ
สวัสดีป้าลุง
ตามห้องไปไปมาโอ้ย
ปลาแง่ก็ได้
โอ้ เจ็บท้องเด้
อ่ะ กินมัน
ฮะ เออ
พ่อขึ้นไปจ้าโอ้ย
ท้องนี่แม่
ฮอด
เจ็บท้องนี่
ฮอดไปกินฮอดกับข้าว
ต้องกินข้าวด้วย กินข้าวด้วย
เออ
เออ ถ้ามึงบ่ถ่ายเอาพืชนะ
โอ้ย ถ่ายกินมีหยัง
เกิน โอ้ย ตามถ่ายตามเดียวนะ
บ่ดี
เออ เห็นดีเนาะ เออ
เอาสู้กินไปกินมา
ว่ากินแล้วมันสิอิ่มเลยนี่นะ
กินจ้ะ
กินดู ปากขอตาย
ปากตาย กูสิได้งานคนอยู่
นะ นะ
ปากตาย
คนบ่ได้ตายเด้อ ปากตาย
ก็ไปกินซีเบิ่ง ซีเบิ่ง
โควิดบ่ แต่ปากตาย
ฮะ
เออ
ทางไหน
ลงท่าหน่อย
มึงไปมั่วอยู่บ่
พอแล้ว ดี
จอย
ก็คือใส่ไป เอาไปกินดิบได้
มึงไปมั่วอยู่
ปลาซิวเฮาก็บ่กินเนื้อ
เออ เขามีแต่เลือกกินได้
เดี๋ยวกิน
เลือกกินอย่างเดียว
แซ่บอีหลี
เฮ็ดมันเลย
ลูกว่าสิมาอันตำนี่หยังเฮาบ่มา
เอ้ย เฮาบอกเลย บอกแล้วกินซ้ำนี่
ไม่รู้อะไร
เฮาบอกแล้ว
ยังมันก็บ่เอาเนาะ
ไม่ใช่น้ำกินนะ
น้ำกินก็อยู่
พี่น้อง แล้วหาน้ำกิน
เออ บ่ ไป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 
ใช่น้ำบ่
อยู่ตู้เย็นน่ะมีแต่ขวดหนึ่ง
โอ้ย
บ่ลงล่างไปเฮือนเฮา
เข้าไปเฮือนเลย
เข้าแล้วไปยัง
ข้าป้าน้ำหน่อย
บ่ลง
มีเงินห้างดอก
ป้าน้ำหน่อย
ลงตารางแล้วนะ
ลงล่างแล้ว
เอาสากมาปูเลย ไป เอาไปเอาจอย
ไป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 ถ่ายบดกินปลาลุงบัดนี้ หิวหิวไปปลาลุง
ไปยัง
นั่งนั่งนั่ง เข้าไปนั่ง เข้าไปนั่งเจ้าจ้อย
มา มา เฮาซ่าเว้ย ดำ มันถ้าตัวเราต่อเถอะ
โอ้ย เฮาก็อยากคือกันนะ กิน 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 เข้าไปกิน เข้าไปกิน
โอ้ย ผักพวกนั้น
เอา ไป ผักเสียมือได้
โอ้ย ปูเขาปูกินแดดนี่แท้
โอ้ย แดดมันจังบ่ฮ้อน แดดมันจังบ่ฮ้อน
เปิดแล้ว เปิด เปิด
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
มา มา
มาที่ผักมา
สบายดีพี่น้อง
แม่ลูกหกปะลุง
เอ้ย ยังมา
สบายดีป้าลุง
สบายดี มาเด้อ กินเมี่ยง กินก้อยกุ้งเด้อ
ทั้งเมี่ยงทั้งก้อยกุ้ง
สบายดี ลูกสะใภ้ว่าสิมาตำเมี่ยงพี่น้อง
เบิดทุกผู้ทุกคนมากินนำกัน เออ
ลูก
ลูกยังนอนเฮ้ย
เอามาคันเฮือนนั่น
บ่มีผู้อยู่นำเขา มันนอนผู้เดียวมันน่ะ นี่ นี่ นี่ล่ะ ยุบโลด
ขี้ปอมแมมแดมเลย
มีก้อยกุ้งพร้อมได้
เออ
แซ่บแซ่บแแซ่บ แซ่บ
กินหลายคน
ผู้สาวเฮ็ดกินพู้น
กินหลายคนก็แซ่บพี่น้อง กินผู้เดียวก็แซ่บนะ
ผู้สาวเฮ็ดกินพู้นน่ะ นั่งคนเดียวโตดโปดอยู่
เออ ผู้สาวก็นั่งคนเดียวโตดโปดอยู่พู้น
บ่มี โสดอ่ะ
โสดเด้อน่
ะ ไผต้องการ
ไผต้องการทักมาได้บ่
เฟซบุ๊กเด้อวะ
เฟซบุ๊กอีสังนี่แหละ ลืมชื่อแหละ
เบิ่ง ไผเป็นคน ไผเป็นเจ้ามือนี่
ผักนี่เอากินกับก้อยกุ้งก็ยัง
แนวนี้มันก็แซ่บแล้ว
มาปลูกแล้ววะ
เว้าแนวนั้นบ่ ข้อยเว้าแนวนั้นไปเก็บมาให้ใหม่แล้ว
กินโลด มันบ่ทันล้าง
พี่น้องแซ่บบ่ลีพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
จนเถียงกันกิน
กุ้งเป็นพี่น้อง
จนเถียงกันกิน เออ มือกล้องอยากเลย กลืนน้ำลายอยู่เอื้อกเอื้อกเอื้อกอยู่เดียวเนี่ย
ก้มลงน่ะ หมากทุนมันเข้าสวง
กินปลาน้องดำพี่น้อง แต่ว่าละถ้วย
เมื่อย แหม มันก้มลง
เนาะ
กินบ่เบิดดอก
ว่าเดี๋ยวน้องดำพี่น้อง
น่ะ น่ะ น่ะ
โอ้ย
ไปยิงนก ไปยิงนกไป กิน กิน แบ่งข้าว
แบ่งข้าวเอ้ย กิน
แบ่งข้าวกัน
พาน้องไปเล่น
กิน
มา มา ป้อนมา
เอาไปกองหินพู้น
ปลาคำคอพี่น้อง
อันยิงไก่
ป้า ต้นมะขามละ มะขามหวานนี่ สาวจ่อยนี่
ได้บ่
เออ หวานได๋
ขึ้นเด้อ น้องดำ
ขึ้นบ่ได้เด้อจ้า
หวานหวาน
หวานส่ำใด
หวานจน
หวานลับตา
หวานลับตา
ข้าวข่อยไปซีนี่มีแต่ขี้หินหลาย
คือกินกับพี่เลย
เราบ่เป็นหยัง โอ้ย
สิให้อันพ่อเฒ่า
จิโป๊หมางเรียบเลม มีน้ำแดงเลยเด้อ เออ อีแม่บักอึ่งนะ
ไปอยู่นาไป
ยิงแฮงบ่ได้ ยิงมา ยิงมา ยิงมา
คือกันนั่นแหละ สิอยู่เฮือน
กินแซ่บเด้อค่ะเบิ่ง
โอ้ ไป ไก่ไป
แซ่บแฮง สาวจ่อยแซ่บแฮง
แซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ้ย
อันนี้กุ้งมันซีมได้
ก็ซีม
โอ้ย อยากปัว
โอ้ย แซ่บอีหลี
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
จักหิวข้าวหรือบ่หิว จะกินจนบ่ปากบ่ติง
จนบ่ปากบ่ติง
มาแล้วเฮาไปว่าเฮาสิเอา
กระทุนหักนะ
จะมาซีมกัน
บักทุนหักพี่น้อง
เอ้ย บักทุนหัก
บักทุนบ่าวอึ่ง อันน้องอึ่งหัก
ยับออกบัดนี้
หวาน
ยับออก แซ่บแซ่บแซ่บ
พี่น้องเอ้ย ไปยิงโลดจนบักทุนหัก
<laughs> ทึกกะ ป้าลุง คลิปนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วเนาะป้าลุง เฮาก็อยากแล้ว เฮาก็สิเข้าไปกินไปแล้ว สบายดี ไปแล้ว อย่าลืมกดไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับชมช่องน้องดำให้เด้อป้าลุง ขอบคุณล่วงหน้า ไปแล้ว สบายดี จนเบิดแล้วป้าลุง